สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการสร้างตารางนัดในแอปพลิเคชัน LINE นะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า LINE สามารถที่จะทำตารางนัดได้นะครับ ในกรณีที่เราส่งไปในไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์ทำงานเนี่ยบางครั้งที่แบบข้อมูลมันเยอะๆนะครับ ตารางนัดมันก็จะหายไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราควรจะมาสร้างตารางนัดนะครับ ให้เป็นจริงเป็นจังเวลาที่มันถึงวันหรือใกล้วันที่จะถึงวันนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราทุกคนได้ทราบหรือรับรู้นั่นเองนะครับ วิธีสร้างตารางนัดในกลุ่ม LINE นะครับ ให้เราเข้าไปที่ LINE อาจจะเข้าไปที่แชทส่วนบุคคล นัดส่วนบุคคลก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปที่กลุ่มนะครับ นัดกลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดบวกนะฮะแล้วก็ มองหานะครับตารางนัดนะครับ มันอาจจะเป็นสีไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะเป็นสีชมพูนะครับ ของผมเป็นสีม่วงนะ นะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ เขาจะให้เราเขียนชื่อกิจกรรมนะครับ ผมก็จะนัดหมายกันสงกรานต์นะครับ กลับบ้าน วันที่20นะครับ เมษา นะครับ รายละเอียดกิจกรรมนะครับ พบกัน เวลา 17 นาฬิกานะครับ แล้วเราก็เลือกวันนะครับ เลือกเดือนนะครับ เดือนเมษา เลือกวันที่ 17 นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็เชิญสมาชิกนะครับ แล้วก็กดส่งไปนะครับ แล้วก็กดโอเค แค่นี้เองนะครับ ทุกคนที่เราเชิญนะครับ ก็มีกี่คนเนี่ย เขาก็จะมาตอบในคอมเมนต์ของเรานะครับ ตอบในส่วนของผู้ตอบนะครับ แล้วก็อาจจะส่งคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปให้เพื่อนๆได้นะครับ ที่เขาไม่อยู่ในกลุ่มนะครับ หรือจะดึงเขาเข้ามากลุ่มแล้วก็ค่อยสร้างอีกที อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้เรากดออกไปนี่ครับตารางนัดหมายของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปปรับแต่งใช้กันนะครับ หลายคนอาจจะยังใช้แอปปฏิทินแอปนัดหมายหรือว่าแอปนู่นแอปนี้ที่อยู่ใน Play Store เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่า LINE แอพพลิเคชันมันสามารถสร้างตารางนัดแบบนี้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปให้มาเปลืองพื้นที่มือถือนะครับ เพราะว่า บางครั้งหรือบางคนโทรศัพท์มือถือก็ความจำน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ